สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตใจ การยกจิตวิญญาณของเราให้มันสูงขึ้น ด้วยธรรมปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ตามคำสอนที่พระอริยสงฆ์สาวกอรหันตเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้สอนมา ผมก็นำคำสอนและการฝึกปฏิบัติมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแนะนำ มาเล่าประสบการณ์แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของท่าน หรือนำไปใช้ ในชีวิตประจำวัน ผมขออนุโมทนาจิตครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กรุณา Subscribe เข้ามา เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านครับ และดีใจมากที่พบ พี่น้องเพื่อนนักรบเข้ามาพบผมที่นี่หลายท่านด้วยกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ครับ ผมก็จะนำสิ่งที่ดี ที่สุดเท่าที่ผมมี นะครับอาจจะความรู้อาจจะไม่เกินผมเอาเท่าที่ผมมีเนี่ยผมก็จะมาแชร์แบ่งปัน นะฮะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผมได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่รู้จักคำแค่พุทโธยังไม่เข้าป.1 ก็ฝึกใจฝึกสมาธิมาโดยตลอด ในที่สุดมันมาตกผลึกเอาวันหนึ่งผมก็มาทำช่องนี้ขึ้นมา สมาธิทำไปเพื่ออะไรมันมีได้สองทาง ผมขอพูดนิดหนึ่งครับ ก็คือ ไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน เพื่อให้เกิดปัญญาในการพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้า กับ เพื่อให้เกิดความรู้พิเศษ ที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือมโนมยิทธิหรือสายในวิชา3เท่านั้นเองมี2สายใหญ่ๆนะครับ2ประเภทใหญ่ๆเลยที่ฝึกสมาธิกันมา แต่ที่สำคัญเลยที่สุดสิ่งที่จะพาเราไปสู่หนทางหลุดพ้นได้ก็คืออารมณ์ของจิตที่เข้าถึงข้อธรรมะปฏิบัติ อย่างเช่น การยึดติด ให้ระวัง ไม่ได้ทันทีทันใดเรายึดติดเรากอดแน่นมานับภพชาติไม่ถ้วนแต่เราเข้าใจข้อธรรมและเราจะค่อยๆซึมซาบ เมื่อเราซึมซาบความรู้สึกของจิตที่เข้าถึงมันจะค่อยๆห่าง ถอยและวางได้ในที่สุดจนสู่อรหันตเจ้า ในที่สุดครับ เราเริ่มเดินทาง จากจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้น ตามแนวตามรอยของพระอรหันต์ท่านมาแล้วและเราก็มาได้ในระยะหนึ่งแล้ว ผมขออนุโมทนาจิตของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่าน คงจะ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์หากไม่เข้าใจส่วนใดก็ขอให้ สอบถามกันเข้ามา คลิปวันนี้ผมตั้งใจจะแนะนำในเรื่องของการ ทำบุญแบบไหนที่จะให้ได้อานิสงส์สูงที่สุด มากที่สุดเท่าที่เราจะพึงทำได้นะครับ ก็พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสบอกไว้แล้วว่าการจะให้เกิดบุญนั้นมันเกิดได้ด้วยกัน4ทางด้วยกันก็คือการทำทาน การรักษาศีล การฝึกสมาธิทำสมาธิ การสวดมนต์ภาวนามี4ทาง ล้วนไม่ต้องลงทุนเลยครับ แต่ที่อาจจะมีลงทุนหน่อยก็คือการทำทานนะครับการทำทานก็มีหลายระดับตั้งแต่น้อยไปหามากสุดแท้แต่อัตภาพ ตามสถานภาพของเราที่สามารถทำได้ และกำลังใจของเรา ทีนี้ผมจะพูดเรื่องการทำทานนี้แหละครับการทำทานอย่างไรจะให้ผลอานิสงส์สูงที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นการเยื่อนเยอะ กำลังใจเราอันดับแรกครับกำลังใจเราต้องมี เมื่อกำลังใจมีแล้ว เราจงมีความอิ่มเอิบอิ่มเอมหัวใจในการที่เราได้ทำบุญทำไปแล้วและไม่เสียดาย การทำนั้นไม่ใช่อยู่ที่ปริมาณของทรัพย์ที่ ให้ทานออกไปมันอยู่ที่กำลังใจของเราหากเรามีกำลังทรัพย์มากแต่กำลังใจน้อย ทำมากแค่ไหนมันก็ไม่เกิดประโยชน์เรามีกำลังทรัพย์น้อยมีกำลังใจมากทำน้อยแค่ไหนอานิสงส์ก็สูง มาก เกินเท่าตัว การทำทานที่จะให้เกิดอานิสงส์สูงมากนอกจากกำลังใจของเราแล้ว การบริจาคทรัพย์ อย่างเช่นเงินทอง หากเราใส่ซองหรือใส่ตู้บริจาคที่วัด ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอถวายเป็นธรรมทาน สังฆทาน วิหารทาน สร้างพระพุทธรูป ถวายค่าน้ำค่าไฟและชำระหนี้สงฆ์ถึงแม้จะ1 บาท 1 สตางค์10 บาท 20 บาทอานิสงส์สูงมากครับและครบถ้วน นะฮะ หากเราจะถวาย ภัตตาหารพระสงฆ์ท่าน นะสมมุติเรามีเงินอยู่30 บาทเราซื้อ อาหารมาได้ชุดหนึ่งแต่เราอยากจะถวายเป็นสังฆทาน พระมีอยู่องค์เดียวให้เราบอกท่านว่าขอถวายเป็นสังฆทาน หากมีพระนั่งอยู่4 องค์แล้วเรา ซื้อชุดน้อยๆ4 ชุด เราไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทานทานที่เราถวายนั้นเป็นสังฆทานโดยอัตโนมัติครับ และเป็นสังฆทานใหญ่ด้วย อานิสงส์มีสูงมากเช่นกัน นะครับนี่คือเทคนิคที่เราทำทานและได้อานิสงส์สูงๆนะครับผมไม่ทราบว่าตำราจะบอกอย่างไรนะฮะ แต่พระพุทธองค์ท่านทรงบอกแล้วว่าการให้ทานบุคคลกับการถวายเป็นสังฆทานนั้นอานิสงส์ต่างกัน และมีลำดับการอานิสงส์ของทานต่างๆนั้นแตกต่างกันมากมายผมก็นำมาพูดแบบรวบรัดย่อๆก็คือให้ถวายเป็นสังฆทานอานิสงส์จะสูงกว่าการให้ทานบุคคล แต่มันมีข้อแม้ว่าหากเราจะถวายเป็นการส่วนตัวต่อพระสงฆ์ท่าน เราก็ไม่ต้องไปอธิษฐานแบบนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะลำบากเพราะว่าสงฆ์แต่ละองค์แต่ละรูปท่านมีความรู้ ไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวจะเป็นภัยต่อกันเป็นบาปต่อใจ ของเราด้วยนะครับ แต่หากถวายหยอดตู้หรือถวายใส่ซองและหยอดตู้เข้าวัดก็อธิษฐานอย่างที่ผมบอกในตอนต้น นะครับนี่คือทานที่จะทำให้อานิสงส์สูงมาก นะครับ การให้ทานตามลำดับชั้น ก็อานิสงส์ก็แตกต่างกัน นะฮะพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้โดยละเอียดคลิปเก่ามั้งฮะผมจำไม่ได้แล้วที่ผมพูดไปมากพูดไปเยอะเลย ในลำดับของการให้ทานอะไรคืออะไรต่างๆลองไปไล่ฟังดูผมก็จำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหน นะครับ คลิปวันนี้ก็คือนำ เทคนิค วิธีการทำบุญแบบให้ได้อานิสงส์สูงๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะคุยเรื่องอะไรก็มาคุยกันนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาผมยินดีที่จะมาแนะนำนะฮะมาแชร์แบ่งปัน เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ปีใหม่นะฮะขอให้ทุกท่านเดินทาง ด้วยความระมัดระวังด้วยการมีน้ำใจ นะฮะใช้ชีวิตอย่างมีสติ สิ่งที่ไม่ดี ถ้าเลิกได้ก็ควรเลิก เพราะมันติดใจ เข้าไปที่จิตใต้สำนึกของเราแล้วมันจะดึงดูด สิ่งที่เราคิดไว้ทำไว้มาโดยตลอดนะครับ ส่วนหลายๆคนที่ ยังไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัว ในเรื่องของการอย่ามองว่าสิ่งที่ทำชั่วเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะไม่มีผลมันมีผลและมีผลมาก แม้แต่ตอนตายไปแทนที่จะได้ไปภพภูมิใหม่มันก็ยังไม่ได้ไปต้องกลายเป็นต้องรอเวลาไปสู่ภพใหม่ที่รู้จักกันในนามคำว่าสัมภเวสีแล้วจะรู้ว่ามีความทุกข์เช่นไรนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ นำสิ่งที่ท่านพญายมราชบอกผ่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเรื่องเคล็ดลับการให้ทานการอุทิศอะไรต่างๆเดี๋ยวจะนำมาคุยกันนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านที่ Subscribe ไลค์ นะฮะติดตามรับชมติดตามกันมาโดยตลอดนะฮะและขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนนักรบทุกท่านนะครับและท่านแนวหลัง ที่ ติดตามสนับสนุนนะฮะอดีตนักรบต่างๆในการทำคลิปต่างๆคอนเทนต์ต่างๆครับขอกราบขอบพระคุณครับ เราจะนำ ประสิทธิภาพศักยภาพของเราที่มีอยู่มาแบ่งปันสู่สังคมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีปีใหม่ครับ